เมื่อนายโกตุลิกได้ตกลงกับศรีภรรยาเช่นนั้นแล้วจึงแต่งให้ บอกให้สาผู้เป็นภรรยาไปจัดหา อาหารไปเลี้ยงชีพเวลาเดินทางเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีสองสามีก็และภรรยา ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองโกสัมพี แม่ใหญ่เอ้ย นับตั้งแต่ออกจากบ้านจากเมืองมากับเป็นเวลาหลายมือพอสมควร มาหอดกลางป่าเทิงผักเทิงพรเทิงเศร้าเทิงนอนตามบ้านตามเมืองเมื่อพ้นมาเรื่อยๆคนก็สิหอดเมืองโกสัมพี แล้วก็คิดว่าอาหารที่เตรียมมาก็ร่อยหลอนายโกตุริกจึงบาดบันต่อความตาย จึงปรึกษากับภรรยาของตนว่าสามาวดีเอ้ย
จังไดล่ะคุณพี่
เป็นจะได้น้อนับแต่ออกจากบ้านมานี่หลายมือหลายเว้นเรื่องอาหารการอยู่การกินของเฮามันร่อยหลอลงมาแล้วเบิ่งกันนั่นล่ะมันเหลือหลายปานใดมันสิได้กินจักคาบสันดอกลา
ตามที่สามาวดีคำนวณเบิ่งก็บ่เกินคาบมือแรงก็คงสิเหมือนละพี่โกโต
ถ้าในลูกเฮาได้กินหยังมีบ่ข้าวโอ๊ตสิริแลกมีบ่
อันเลี้ยงโอ๊ตสิริแลกก็บ่ท่านมีดอกเงินก็บ่มีเพราะสิได้ซื้อให้ลูกพี่ก็ขอน้ำพี่น้องตีก็อยากให้มีซื้อกินก็ได้
สามาวดี
จังใด
อ้ายได้ค้อนไปปราบโจรน้ำดิเนี่ย
เอาเข้ารถคล้องบกคล้องบ่บานจังซั่น
ใหญ่ๆแล้วก็ตีบ่ดังแล้วเนาะค้อนตีค้องอันทอบักใหญ่บักเขอ อยากให้มันดังเฮ็ดน้อยก็นี่อีกเครื่องนึง
แม่น
ตีบ่ได้ก็ให้แต่เพิ่นท่วงอยู่บ่เศร้าเนาะขอยเหลือโตนค้องเพิ่นซื้อมาหน่วยละ 20,000 พุ่นเนาะอีพ่อเนาะดังมวนกระรอกกระเดีย เอาคันยังสั่นล่ะเอ้ยไอ้บาจังสี่
ว่าจัง
ดีนำบ่
เห็นจังว่าจะได้ว่าไปดู
เดินทางต่อไปย่านเจอดอกไผ่ลายเฮามาเอาลูกไส้น้อยของเฮาทิ่มเข้าป่าซะตลาไป แม่นจะได้มันก็ต้องตายน้ำกันหมดล่ะที่เนี่ยเนี่ยให้ลูกไส้เฮาตายก่อนซะไปล่ะไป
โอ้ยสมาเว้าจังสั่นเนาะบัดนี้เอาจังสี่ซะเนาะต่างมาบ่ยืดเยื้อเวลาหาฝนตกเนาะ
มันยืด
จังสี่มันก็บ่กว้างบ่ไกลปานใด
เสียว่าสิไปฮอดโกสัมพี่เอาจังได๋เว้าสู่พี่
เบิ่งดูต้นย่างข้างหน้าพูนให้พี่คอยๆอุ้มคอยๆย่างไปน้ำหลัง สามารถบดีสิอดสาเดินเป็นนางรอดอยู่ทั้งหน้าพุนเด้อพูน จังไดก็จะถิ่มลูกสามารถย่างก่อนเด้อพี่กดตูเด้อไปก่อนเด้อ
โอ้ยไปอ่อนซ้อน
อุ้มเอาโลดทั้งหากแต่ละไผบอกส่วนเมียมา
เป็นตายมันจะสิเมื่อ
จะถิ่มลูกเด้อจะโผดลูกเด้อ
เป็นตายมันจะสิเมื่อประเทศที่ผู้ยาผู้ยิ่งนั่งเอาผ้าฮีดังอยู่นี่ก็แม่นติ เอาเปรียบผัวเอาคักเอาเน่ออกจากบ้านมาว่าสิให้อุ้มลูกซอยกันนี่แหละก็บอกว่าสิอุ้มซอยอยู่ดอกบัดมือคอยปวดแขนมาจังไหนจังเอาหอกของยางออกก้อนติกลิกติกลิกไปเลยไม่ใช่เอ้ยไปไอ้นั่งไปโลด คันว่ากะสิย่างอุ้มน้ำก้นไปนี่ละกันปวดแขนเศร้าเมื่อยหม่องใดก็กะสิเศร้าสักก้อนกันหาร่างเกียไปหอดบ้างไหนมันปวดแห้งๆกันว่าอุ้มซอยกันก็กะสิโยนมาถิ่มกับป้าละมังหันละลูกน่ะซื่อๆนั่นน่ะ จะได้แหละแม่ก็เงยหน้าเกินป้า กันหาลังเทียบ่อยากให้เพิ่นเข้าห่มก็หาจ้องใหญ่ๆมากั้งให้จะได้บ่ สิปล่อยให้ตากฝนอยู่นี่แล้วแต่เธอเด้อจะสบาเด้อ พระก็เอาคนมาเห็น บาดเน โอ้ยน้องแม่ตกบทเศร้า ตกความเป่าน้อ ลาบความเมื่อย เมื่อความเพียเจอความเมื่อยความละอาเจออ่อนลาจนขาอ่อนดอกเขาก้อน แม่ใหญ่เอ้ยแสงอาทิตย์แปดทอนจนกายกำละกำอุกตกแต่น้ำหมดตาหาบ่กินในมันเหียน ต้องเวียนตาเวียนนาไม่หนักมาน้อยเข้าต้นหอม แม่ใหญ่เอ้ยนายก็โตทั้งจมว่าเมื่อยเด้เมื่อยเด้จะไงนาบนลาบนี่ละเนาะพนมายามมาเอ็ดเมื่อยลาหาบตาเป่าหนักคือหิน แม่ใหญ่เอ้ยอย่างน้ำดินกระทำต่อบ่ยกย่อขามุมหนึ่ง อากินลมไปลมมาบ่ลมไม่เย็นหายบ่ลมตาเห็น ให้เย็น แม่ใหญ่เอ้ยมาแล้วหาปวดแก่เอามาวางใบห่มแต่เอาบดหน่อยค่อยๆวาง โอ้เป็นพ่อเมื่อยจนตาจิแตกมางอุ้มลูกยางบ่มีไหว จำต่อไล่ล่าบดบ่บอกแม่จากรม เจ๊เจโดหลอกคือมา ไฟน้ำตาน้อง เสร็จหัวเขาแม่ใหญ่ โอ้ยน้อแม่มาความเมื่อยก็แผดเผาเริ่มก็มักลูกหน่อยแต่บางครั้งก็คิดเห็น ว่าโอ้น้อบ่อยากพัดภาคเป็นเว้นกะจองจำอดเด้อน้อง ลาคำเอ้ยจักอะไรใครปวดกันเมื่อยมือจนหูเออ สมควรเหลือสมควรบ่ สมควรบ่ ถึกแล้วบ่ ในฐานะเฮาเป็นพ่อสิมาเทียมลูกน้อยอยู่กลางป้องดอกทองดำคิดห้อยเจ้าห้อยซ้ำจากทำถึกหรือทำผิดผิดกายเคียงแต่หลักเขตอ่านบ่เห็นวิธีแจ้ง เสียงแอลูกไก่งอนไห้ อยู่กลางไปน้อ ป่าไม้ ใหญ่ แม่ใหญ่เอ้ยไผสิบาฉันหมาสร้างต่อเอ้ยเจ้านี่สงสารได้กะท้อส่งคิดน้อยกดน้อยคงดงกะดงดังกะดังหนึ่ง สร้างกะสร้างเหม็นกะเหม็นกันสร้างตามบ่ได้หัว สีบนสวยลา หัวตาแนว แก้วอีพ่อ ลูกพ่อ ลาคำเอ้ยกายบ่แข็งแห้งบ่พอพอจังเต็มลูกน้อยได้นอนข้างอยู่ฟดตองพอนี่ทำบ่ถูกต้องเจ้าจะใส่กำเวรบ่อยากเป็นกะจำปิน บ่อยากไก่กะจำห่าง บ่อยากวางบ่อยากทีมบ่อยากไก่บ่อยากไรแต่ก็ได้จำปอยบ่อยากปินบ่อยากหอยบ่อยากบบ่อยากเป ก็จำให้ดอกวานพี่ มันจำเป็นแล้วละเด้ไปสิเฮก็เชิญหัว บ่ได้กลัวกี่ว่าหมดจังคอยลาดอกปวดแก้ว มันก็จำเป็นแล้ว กายคิงแล้วน้องปานตม เราไม่ใหญ่ แม่ เอ้ยแม่บ่มีความติดปากเป่าน้ำตาห่วง ว่า ลางน้อง โอ้ ย โอ้ย น้องโอ้ย น้อยน้องเนี่ย เมื่อนายโกโตลิกรู้สึกปวดแขน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับลูกชายเช่นนั้นและจึงปลงลูกชายของตนนี่ยังล่ะพ่อ โอ้ยเดี๋ยวจังเอาเด้อพ่อเด้อน้ำบัตรได้ยุทธวัฒน์อยู่บ่ให้เด้อมีหาอะไรได้หม่องพุกวัดนั่นเด้อ เอาสิมาขอที่อยู่บ่ล่ะ เอาในที่สุดนายโกตุลิกก็เลยเอาลูกน้อยว่างใบพดออกจากหันไปอีแม่เดินทางไปถึงศรีภรรยา เมื่อไปถึงจึงพูดว่าสามาวดีเอ๋ยอันมาพุทธาน้อย
อันใดล่ะคุณพี่
ของเฮาไอ้ย้อนถิ่มเก่าป้าแล้วล่ะเจ้าจะห่วงลูกน้อยบ่เดินหน้าต่อไป
โอ้ย
เอามันถิ่มสลูกกันนะปวดแขนบ้า
พี่เอ้ยมาสั่งเหตุจังสันบ่อายบวชบ่อายพวกมนเทวาม มาสั่งคิดโทษให้คิดง่ายๆบ่ต้องตึกโดยสามัญความสำนึกแม่นบ่มีผู้ใดทำและบ่มีผู้ใดกล้า มากะหักลูกมาอีกไกกะมันกะเลี้ยงลูกของมันจนเติบใหญ่ แม่นปีคิดจังใดมาคือคิดจังสันบ่มีข้อกรุณาแต่คุณพี่